โอเคทุกคนก็สวัสดีนะทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่นเกม เขาเรียกว่าชื่อ หลังจากห่างหายกันไปนานนะทุกคนใช่ไหมการเล่นเกมของเราเพราะว่าเราไม่ได้ ไปโรงเรียนไม่มีเวลาว่างเลยทุกคน วันนี้ก็เป็นวันพุธนะทุกคนเดือน7วันที่13นะทุกคน ก็เป็นวันหยุดพอดีเลยนะทุกคน ตอนนี้ ก็ 15:31 น.แล้วทุกคน มาเราจะเริ่มเกมได้แล้ว เขาเรียกว่าชื่อเกม ไม่รู้อะแต่ถ้าทุกคนอยากเล่นเกมแบบนี้ทุกคน อันนี้น้องเราแนะนำมานะ น้องเราบอกว่าลองเขียนพิมพ์คำว่า นก เอ้ยนักเรียนสองหัวลองเขียนดู นี่เห็นไหมทุกคน นี่ไงอันนี้มันก็จะเป็นสองหัวถูกไหม น้องเราก็เลยเรียกว่านักเรียนสองหัวลองพิมพ์เข้าไปดูนะทุกคนใน App Store หรือว่าที่ดาวน์โหลดก็ได้นะทุกคน โอเคเสียงไม่ดีแล้ว มาวิธีที่จะกดเราจะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะทุกคน ว้ายเสื้อ แต่อยากได้เป็นผู้ชายน่าจะดีกว่า วันนี้นะเราจะพาไปปล้นธนาคารกัน ธนาคาร ต้องแต่งตัวดีๆไปนี่หว่า แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะพาไปโรงเรียน ไปกันเลย ลืมแนะนำนะทุกคน หลังจากเข้ามาแต่งตัวอะไรเสร็จแล้วหมดแล้วนะทุกคน ก็กดตรงนี้ BACK เนี่ย ข้างบนสุด อยู่ฝั่งซ้ายมือ นะทุกคน หลังจากนั้นกดตรงข้างบน แล้วก็กดโอเค รอโฆษณาแป๊บหนึ่ง โอเคทุกคนจบโฆษณาแล้วทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเด็กผู้หญิง นี่อันนี้ก็จะเป็นรถนะรถสีชมพูกับจักรยานนะจ๊ะ มาดูกันว่า อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเด็กผู้ชายนะทุกคน นี่ผู้ชายยืนรออยู่หน้าบ้าน ไปได้แล้วไปปล้นธนาคาร ไม่เดินเนี่ย อ๋อไม่ใช่ ไม่มีเพื่อนกัน อันนี้ก็คือเด็กนักเรียนกำลังจะไปเรียนนะทุกคน แล้วก็จะขับจักรยานไป ดีไหม ขับรถไปดีกว่า จำธนาคารไม่ได้ ไปไหน อันนี้เปล่าวะ เออลองขับไปเถอะ ซิ่งจัด เปลี่ยนสีรถได้นะทุกคน ถ้าใครเกิดอยากเปลี่ยนสีรถขึ้นมาเลี้ยวเข้ามาในนี้ สุดทางเลย วิเสียเงินค่าอะไรวะ นี่เป็นสีรถ เราชอบสีฟ้าก็จะเป็นสี เอ้ย สีอะไรก็ได้แต่เราชอบสีฟ้าที่สุดของสีเหลือง ลองตรงไปข้างบนดีกว่าเผื่อจะเจอธนาคาร แต่ไม่น่ามีหรอก ไม่มี นี่มันเต็นท์รถแบบ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ถึงธนาคารแล้ว อยู่ติดกับโรงเรียนทำไมเราไม่ เฮ้ยทุกคน ต้องจอดรถดีๆทุกคน ขอโทษ เอาเลี้ยวผิดทาง จะไปปล้นธนาคารไหม โอเค เราจอดตรงนี้จอดไว้ตรงนี้ทุกคน ไปทุกคน วิ่งหากัน เฮ้ย เอาแล้ววิ่งไล่จับเราทำไมอ่ะ ทำไมให้พูดเลย ทุกคนได้เวลาปล้น ลองพามันเข้าให้ โยนของเข้าอีก ปืนปึ๊บ ขึ้น โอเคเดี๋ยวบอกก่อน เหนื่อยแล้วดิ จบ อุ้ยตายเอง หมดยังทุกคน อ่ะทุกคน เวลาเราจะหนีใครใช่ไหม เราถ้าเราอยากบินใช่ไหมเรากดตรง JETPACK ตรงนี้นะทุกคน นี่แล้วก็กดนั่ง แล้วเห็นรถไฟตรงนี้ไหมทุกคน เนี่ย DASH เนี่ย คือเพิ่มให้สูงขึ้นเข้าไปไหมทุกคน ส่วนตรงนี้คือปรับมุมกล้อง ตรงเนี้ย คือสูงขึ้นนิดนึง เฮ้ย หยิบผิด อ่ะตรงนี้คือต่อยนี่ แต่ถ้าใช้ปืน ตูมยิงไปไกลๆนู่น นี่ ตึ๊บตึ๊บต่อยอึ๊บเตะอึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ นี่กระโดด แต่ถ้าเราอยากกดตรงนี้แล้วมันจะบินได้ด้วยนะแต่ถ้าเลิกกดอันนี้อ่ะกดนี้ จะกระโดดอย่างนี้ ต่อยก่อน ตีก่อน นี่ไอตรงเนี่ยใกล้ๆข้างบนปุ่มอะไรนะ อ๋อปุ่มที่ต่อยตรงนี้อ่ะปุ่มต่อยนะ ตรงนี้ก็คือจะแบบว่านั่งเรียนนั่งเล่นแล้วก็พวก นั่งรถอะไรอย่างเงี้ย ไปทุกคนเข้าธนาคาร บินไว้ก่อนโดน ปืนรัวเลย ข้างในแม่งคนเยอะด้วย โอเคมาดิตัวล่อมา แตก หมดยังทุกคน หมดแล้วนะไป มาแล้วทุกคน ตายเราอะตายอ่ะเวลาจะเกิดใหม่ก็กด yes เออไปเกิดตรงไหนก็ไม่รู้ โอเคทุกคนแล้วก็กลับมาที่บ้านแล้วนะ แต่ลบมาอยู่ในนี้ได้ไง เอาไปปล้นธนาคารต่อ เฮ้ยไปโรงเรียนบ้างดีกว่าอ่ะ ถ้าจะไปเปลี่ยนชุดในบ้านนะทุกคนก็เข้าไปในบ้านเลย มันได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะทุกคนแล้วก็ต้องหาห้องนอนของเราให้เจอก่อนนะห้องนอนของเรา กด ตรงนี้อ่ะกดตรงนี้ ไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดนักเรียนเพราะเราใส่ชุดนักเรียน ใช่ปะ เออใช่ ก็ไปเรียนก็ต้องใส่ชุดนี้แหละ เข้ามา รีบกระเป๋าอ่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย แล้วทุกคนไว้ไปเจอกันที่โรงเรียนบาย อ๋อหลุด ไป อันนี้เราขับเลยบ้านมาตั้งนานแล้วนะทุกคน อ่ะไปเข้าโรงเรียน จอดรถ ก่อน นี่แหละ แล้วทุกคน เราไปเจอกันที่ห้องเรียน ทุกคน ครูเข้าสอนพอดี เรามาสอนเรียน เห็นปะ มีเพื่อนนอนหลับอ่ะ เข้าไป เนี่ย เพื่อนแอบเล่นโทรศัพท์ เอา เล่นโทรศัพท์ กินขนม เอา ไป ข้ามไปตอนที่เรียนจบกันเลย ทุกคน เมื่อกี้ครูผู้ชายเรียนจบแล้ว ต่อไปครูผู้หญิง จะพักแล้วทุกคน รอสักครู่นะจ๊ะ โอเคทุกคน เมื่อกี้ทุกคน เราลืมเปิดให้ทุกคนดู ขอโทษด้วยนะทุกคน แต่ตอนนี้มันก็เวลามันก็เลยมามากแล้วทุกคน ก็จบคลิปแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำ EP 2 ให้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย เลิฟๆ ช่องอะไรทุกคนจำได้ไหม เราก็จำไม่ได้ ไม่ได้เล่นมาตั้งนาน น่าจะชาแอนติน Channel แหละทุกคน โอเคทุกคน บ๊ายบาย ลาก่อนทุกคน